สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมสายชนครับ จากร้าน Factory Gear นะครับ เคยเจอปัญหาไหมครับ เกี่ยวกับยางรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นยางแตก ยางแบน แล้วเราต้องเปลี่ยนยางอะไหล่ด้วยตัวเองนะครับ แล้วเราไม่สามารถถอดน็อตล้อได้ด้วยเครื่องมือมาตรฐานที่ให้มากับรถยนต์รุ่นนั้นๆนะครับ สาเหตุหลักๆ มาจากการขันน็อตล้อที่แน่นเกิน ไม่ว่าจะจากบล็อกลมนะครับ หรือว่าจากการขันของช่างด้วยวิธีต่างๆ หรือการใช้ประแจปอนที่ผิดวิธีนะครับ วันนี้ผมมี สอง วิธีสำหรับการขันน็อตล้อ ให้ถูกวิธีง่ายๆ ด้วยตัวท่านเองนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทีมงาน Factory Gear ไปชมกันครับ ครับวันนี้ผมจะมี สอง วิธีมาแนะนำนะครับสำหรับการขันประกอบน็อตล้อที่ถูกต้องนะครับ วิธีการแรกผมจะใช้กากบาทคู่กับประแจปอนดิจิตอลนะครับแล้วก็วิธีการที่ สอง ผมจะใช้บล็อกแบตเตอรี่ไร้สายของ Milwaukee นะครับคู่กับประแจปอนดิจิตอลของ SnapOn นะครับแน่นอนครับการขันประกอบน็อตล้อสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้อันดับแรกเลย ก็คือค่าความแน่นของน็อตนะครับหรือเราเรียกว่าตัวค่า torque นั่นแหละนะครับซึ่งดูได้จากไหน ทุกท่านสามารถอ่านได้จากคู่มือของรถยนต์รุ่นนั้นๆนะครับซึ่งรถยนต์คันนี้นะครับค่าความแน่นของน็อตล้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันนะครับ step แรกนะครับ ให้คุณใส่น็อตเข้าไป แต่วิธีการใส่นะครับ ให้แนะนำให้ใส่ด้วยมือนะครับ หมุนให้ ตัวน็อต เกลียวมันเดินให้เรียบร้อยนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้บล็อกลมยิงเข้าไปเลยเพราะบางทีท่านใส่บล็อกลมมันอาจจะยิงผิดอาจจะทำให้เกิดกรณีเกลียวมันเสียหายได้นะครับพอผมใส่ตัวน็อตเรียบร้อยนะครับน็อตล้อคันนี้นะครับเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับผมก็ใส่กากบาทเข้าไปนะครับ จากนั้นผมก็ขันผมขันแค่ตึงมือสังเกตนะขันแค่ตึงมือเพื่ออะไร เพื่อให้ค่า torque ไม่แน่นมากไม่ over torque นะครับ จากนั้นผมจะใช้ประแจปอนในการขันตั้งค่านะครับ ผมเอาบล็อกล้อเบอร์ สิบเอ็ด มานะครับ ประกอบกับประแจปอน ซึ่งผมได้ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันนะครับ จากนั้นนะครับให้ใส่ลูกบล็อกเข้าไปนะครับ ในทิศทางไหนก็ได้นะฮะ ใส่ปุ๊บ จากนั้นเราก็สวิงให้ได้อยู่ในลักษณะที่เราออกแรงได้นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆขันนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ อ่า ตอนนี้ผมขันได้ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นิวตันนะครับ ก็จะเสร็จขั้นตอนในส่วนของการขันประกอบในตัวอย่างแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สองผมจะใช้บล็อกแบตเตอรี่ของ Milwaukee ตัวนี้นะครับ คู่กับ ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า ก่อนอื่นผมประกอบรอไว้ก่อนเลยนะครับ step เดิมนะครับ ให้เราใส่ตัวน็อตล้อนะครับด้วยมือ นะครับ ขันด้วยมือเข้าไปก่อน นะครับ โอเค พอเราไขให้ตัวเกลียวมันเดินเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งทิศทางในการขันนะครับ ตอนนี้ Milwaukee เนี่ยมีเกียร์หรือว่า แรงบิดอยู่ สาม ค่านะครับ คือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ซึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยจากสเปคอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งมันจะต่ำกว่าค่า torque ที่เราต้องการ ถือว่าเป็นค่าที่เหมาะสมนะครับ อตอนนี้ผมตั้งไว้ที่เบอร์หนึ่งก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ที่เบอร์หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ทิศทางในการขันเข้า จากนั้นเราใส่ลูกบล็อกเข้าไปครับ แล้วขันเลยครับ ขันจนสุดนะครับ จากนั้นให้เราถอนลูกบล็อกมาประกบกับประแจปอนนะครับ เพื่อ final ค่านะครับ ค่า torque โอเค จากนั้นกด reset ครับ ใส่เข้าไปนะครับทิศทางในการขัน จากนั้นค่อยๆขันครับ เราสามารถสวิงได้นะ ค่อยแขนลงไปครับ โอเค ตอนนี้ผมได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย สิบเอ็ด นิวตันนะครับ เพียงแค่นี้ท่านก็สามารถขันประกอบ น็อตล้อรถยนต์ได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ท่านก็ทำตามนี้ทั้งสี่ล้อเลย ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ สอง วิธีการขันน็อตล้อด้วยตัวท่านเองง่ายๆ และถูกต้องและแม่นยำนะครับ เพียงแค่นี้รถคันนี้ก็สามารถท่องเที่ยวทั่วไทยใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเกิดปัญหาอะไรเกี่ยวกับล้อ เราก็สามารถถอดได้ด้วยเครื่องมือที่มากับรถนะครับ ยังไงต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของ Factory Gear อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อ ให้ท่านไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆจากทางทีมงาน Factory Gear เดี๋ยววันนี้ผมสายชนขออนุญาตไปเก็บเครื่องมือใส่รถคันนี้ก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ